โอเคครับวันนี้เราจะมาดู งูเขียวกินตุ๊กแกกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้นะครับก็คือก็เป็นว่ากงน่าถ่ายคลิปแล้ว คือว่าจะให้มารีวิวว่ามันเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะรัด ตุ๊กแกนะครับให้ค่อยๆตายไปเรื่อยๆกำลังจะตายแล้ว เชิญรับชมครับ น่ากลัวมาก ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ผมกำลังกินข้าวอยู่นะครับแล้ว กงกับยายได้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็ส่งไปในภาพไว้ ก็โอ้โห ยังไม่รู้โอ้โห มันมีแต่โอ้โหตลอดเลยทำไมต้องโอ้โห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  เอาละครับเริ่มกินแล้วเริ่มกินเข้าไปแล้วครับ กินเข้าไปตอนนี้งูเขียวอ้วนแน่ๆครับ นี่คือเสียงตุ๊กแก นี่เสียงตุ๊กแกเสียงตุ๊กแก นี่เริ่มกินแล้วครับโอ้โห มาดูข้างในโอ้โห ตอนนี้ยังไม่ได้กินตัวเข้าไปนะครับกินเออกินหัวอยู่ เดี๋ยวไปดูตอนที่มันกำลังกินเข้าไปเกือบเท่าตัว มาแล้วครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห หัวหายไปแล้วครับหัวหายไปแล้ว โอ้โหเป็นคนผ้านี่มันลำบากจริงๆเลยมาดูกัน มาถึงใครไม่รู้ โอ้โหโอ้ยโอ้โห กินเข้าไปสองขาแล้วครับกินแรงนะครับ ครึ่งครึ่งท่อนเข้าไปในตัวงูแล้วครับโอ้กินอย่างไรเลยครับเหลือแค่หาแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห ขายังไม่ไปนะครับขายังอยู่ด้านหลังอยู่แต่ตัวนี่หายไปหมดแล้วเหลือแต่ขากับหางนะครับ นี่ขาจะไปแล้วครับขาจะไปแล้ว ถ้าไม่ใช่ขาก็เป็นลิ้นงูแหละครับ โอเคเป็นขาครับ ขาตุ๊กแกไม่ใช่ลิ้นงูครับ เออขาไปแล้วครับขาไปแล้วไม่เหลือขาแล้วครับเหลือแต่หางกินง่ายแล้วครับ ใกล้จะกินหมดแล้วครับตอนนี้ตัวเข้าไปในตัวงูแล้วครับ น่าจะอึดอัดแน่ๆเลย โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ทำไมไม่กินให้หมดเลย เฮ้ยใกล้จะหมดแล้วครับ โอ้โห เหลืออีกสักสามเซนมันก็กินหมดแล้วครับ กินคือไปอึบเดียวเลยงูเขียวกินเลย จะมัวโอเอทำไมหัวหางกันดิ ไปแล้วครับก็จะหายแล้วใกล้หายแล้วครับ ตุ๊กแกดิ้นอยู่มั้งครับ ก็จะหายแล้วก็จะหายแล้วไปไปไปโอ้โห ไม่ไปมัวแต่โอเอ หายยัง โอเคหายแล้วครับ จบคลิปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเอ่อคลิปงูเขียวกินตุ๊กแก กินตับตุ๊กแกหรือเปล่าไป โอ้